เมื่อกัญชาข้ามเปิดให้ใช้กันทั่วไปแล้วเนี่ยครับยาบ้าจะหมดไป เพราะเมื่อคนมันใช้กัญชาแล้วเนี่ยนะครับในฐานะที่เป็นยาเป็นสมุนไพรเนี่ย มันก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปใช้ยาบ้าอีกต่อไป คนที่เสพกัญชานะครับจะเสพยาบ้าไม่ได้ เพราะมันเป็นสารคนละอย่างและมันแอนตี้กัน
อืม
มัน ถ้าคนใช้กัญชามากเนี่ยยาบ้าก็จะหมดไป
อ
ผมเลยเขียนืคำขวัญว่า
ม
กัญชามายาบ้าหมด ประเทศไทยจะหายจนประชาชนจะหายป่วย เครื่องครัวเครื่องสมุนไพรที่คนไทยกินเนี่ยที่จริงมันเป็นยา แต่เขาไม่เรียกว่ายาเพราะถ้าเรียกว่ายาเดี๋ยวไอ้พวกฝรั่งไม่ให้ใช้
อื
เดี๋ยวจะบอกเป็นยาเสพติดอีก
ม อ๋อ
นะครับเพราะในคนไทยมันเลยใช้เครื่องสมุนไพรเครื่องปรุงเนี่ย ก็กินข้าวครัวปั๊บเนี่ยแกงเขียวหวานแกงเหลืองแกงส้มเนี่ยก็ใช้สมุนไพรคนไทยกินพวกนี้แหละมันไปแก้สารเคมีทั้งหลายเนี่ย มันเลยทำให้ยานอนหลับเอยยาผงชูรสเอยที่มันกินกันไปมากเกินอัตราที่มันควรจะตายหมดประเทศเนี่ยมันไม่ตาย ยิ่งกว่านั้นเขายังทำวิจัยพบนะครับว่าคนไทยเนี่ย ทั้งประเทศไทยเนี่ย <coughs> มีคนที่อยู่ที่ไหนที่อายุยืนที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
ก็พบว่า คนไทยที่อยู่ที่คาบสมุทรสทิงพระอายุยืนที่สุดในประเทศไทย
โอ
อ๋อเห
คื
้
รอ
อในทุก 1,000 คนเนี่ย ในทุก 10,000 คนเนี่ยไอ้คนที่คาบสมุทรสทิงพระเนี่ยจะมีอายุเกินร้อยเนี่ยถึง200กว่า อายุในหมื่นคนนะอาย
เกินุร้อย
เกินร้อยเนี่ยเกิน 2,000 คนแต่ที่จังห้วัดอื่นเนี่ยอายุเกินร้อยเนี่ยมีระดับ
โอ
40-30 คนเท่านั้นเอง
อ๋อ
เขาก็ไปวิจัยต่อไปว่า ทำไมคนที่คาบสมุทรสทิงพระเนี่ยมีอายุยืนมาก
เออทำไมคะ
คาบสมุทรสทิงพระอยู่ที่ไหนก็อยู่ใกล้อยู่ที่จังหวัดสงขลานะครับ
อืม
อยู่บริเวณวัดพระโคะนั่นแหละวัดหลวงพ่อทวดนั่นแหละ
โอ
นั่นแหละคาบสมุทรสทิงพระ
้
อำเภอสทิงพระอำเภอละโนด อำเภอสิงหนครพวกนี้นะครับเนี่ยพวกนี้อยู่ที่แผ่นดินที่เรียกว่าคาบสมุทรสทิงพระอายุยืนยาวมาก อายุยืนยาวที่สุดก็เพราะว่าเขากินพวกนี้กินในพวกแกงเหลืองแกงไตปลาเนี่ยซึ่งมีสมุนไพรที่ทำให้อายุยืนยาวมากเป็นร้อยกว่าปี
อืม อืม
มันจึงมีอัตราส่วนเกิน100 ปีเนี่ยมากที่สุดนะครับ นั่นก็หมายความว่า คนไทยเนี่ยได้ใช้สมุนไพรเนี่ยในการ แก้พิษทั้งหลายที่เราบริโภคจากสารเคมีไม่ว่า
อืมไอ้พวกอืม
ไอยาสารพัดก็ดีหรือ
อืม
ว่าผงชูรสก็ดี ทีนี้ไอ้กัญชาเนี่ยมันก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับความจริงเป็นยาชนิดหนึ่งด้วยซ้ำไป ซึ่ง
อืม
มีผลมากมายนะครับผมเองเนี่ยหวังว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะพ้นจากแอกที่เขามาใส่ไว้ให้ เขามาหลอกไว้ว่ากัญชานี่เป็นยาเสพติดผมถึงกับตั้งคำขวัญว่า
อืม
กัญชามายาบ้าหมด ประเทศไทยจะหายจนประชาชนจะหายป่วย
อ๋อ อื
คนเฮงซวยจะหลอกคนไม่ได้นะครับผมแต่งเป็นกลอนอย่างนี้ ก็หมายความว่าไง เมื่อกัญชาข้ามเปิดให้ใช้กันทั่วไปแล้วเนี่ยครับยาบ้าจะหมดไป เพราะเมื่อคนมันใช้กัญชาแล้วเนี่ยนะครับ ในฐานะที่เป็นยาเป็นสมุนไพรเนี่ย มันก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปใช้ยาบ้าอีกต่อไป คนที่เสพกัญชานะครับ จะเสพยาบ้าไม่ได้ เพราะมันเป็นสารคนละอย่างและมันแอนตี้กัน มัน
อืม
ถ้าคนใช้กัญชามากเนี่ยยาบ้าก็จะหมดไป
อ
ผมเลยเขียนืคำขวัญว่า
ม
กัญชามายาบ้าหมด ประเทศไทยจะหายจนประชาชนจะหายป่วยทำไมประเทศไทยจะหายจนล่ะ เพราะประเทศไทยเนี่ยเราเสียเงินจากการนำเข้าสารเคมีมามหาศาลผงชูรสในปีครับแต่ละปีมหาศาลนะครับ เดี๋ยวนี้ขนาดตำน้ำพริกเนี่ยยังใส่ผงชูรสเลย
อืม
และยาสารพัดยานอนหลับ ยาเบาหวานยา อะไรสารพัดแม้กระทั่งพวก
อืม
ไอยาชาเนี่ย
อ๋อ
ล้วนแต่ อันนี้ทั้งนั้นอ่ะ
อ๋อ
เขาใช้ยาชาก็ฉีดอะไร เราก็ฉีดนี่นะครับ
อืม
คนไข้ผ่าตัดเนี่ย
ที่แบบทำให้
มอร์ฟีน
มอร์ฟีนนะ
ไอ้นี่ก็ยาเสพติดแต่นั้นนั่นยาเสพติด
อ๋อ
มอร์ฟีนนี่ยาเสพติดเลย
โดยตรงแล้ว มีพิษร้ายแรงด้วยนะครับ